โอเค แดดส่องนะคะแดดส่องช่วงนี้แดดก็ส่องเข้ามานะคะใส่ลูกตาแล้วก็เด็กน้อยก็มาเล่นนะคะเด็กน้อยตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นนะคะพี่คิมเข้ามา <laughs> ครอบครองในสนามเด็กเล่นนะคะ เด็กก็สนุกสนานนะคะเป็นวันนี้ก็เด็กต่างชาตินะคะเด็กต่างชาติด้วยพ่อแม่ก็อพยพเข้ามานะคะบ้านเมืองเกิดสงครามก็อย่างนี้นะคะประเทศนี้เป็นประเทศที่ใจดีนะคะ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับพี่น้องชาวต่างชาติที่อพยพเข้ามานะคะบ้านเมืองเกิดสงครามกัน พี่คิมมาให้ความรู้วันนี้นะคะเพราะว่ามาศึกษาเรียนรู้นะคะพี่คิมมาศึกษาเรียนรู้นะคะเกี่ยวกับแผนผังการก่อสร้างการออกแบบการดีไซน์นะคะ การตกแต่งนะคะการตกแต่งเกี่ยวกับห้องภายในภายนอกและภายในทุกอย่างนะคะ ก็
ኣነ
มานะคะมา เรียนรู้นะคะมาเรียนรู้นะคะกับคณะอาจารย์นะคะพี่คิมก็ยังเป็นแค่มือสมัครเล่นนะคะในภาคียุโรปไม่ใช่มืออาชีพเลยนะคะต้องใช้เวลาเรียนหลายปีนะคะ 3-5 ปีกว่าจะชำนาญกว่าจะเก่งกว่าจะช่ำชองนะคะเพราะว่าการเรียนรู้เรียนมาปีกว่าๆนะคะในการศึกษาเล่าเรียนเกี่ยวกับ แผนผังการก่อสร้าง architect เกี่ยวกับการออกแบบดีไซน์ทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าสนามเด็กเล่นสนามเด็กเล่นนี้การออกแบบดีไซน์นะคะการออกแบบดีไซน์สนามเด็กเล่นนะคะ architect ทุกอย่างนะคะมันก็ต้องพร้อมใช่ไหมมันต้องพร้อมทุกอย่างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็พี่คิมก็มาให้ข้อมูลนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะว่าใครที่คิดจะเป็น ใครที่คิดจะเป็นนักขายนะคะนักขายที่มือเพชรมือทองมืออาชีพนะคะ ต้องการเป็นนักขายระบบมืออาชีพเกี่ยวกับระบบอสังหาริมทรัพย์นะคะอยากบอกให้เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะว่าให้เริ่มต้นนะคะให้เริ่มต้นจากการที่เข้าเรียนรู้ในโครงการการก่อสร้างทุกๆชนิดนะคะไม่ว่าการก่อสร้างเนี่ยอุตสาหกรรมการก่อสร้างทุกอย่างนะคะการออกแบบการดีไซน์ทุกอย่างนะคะก็ต้องเข้าไปเรียนรู้นะคะเข้าไปศึกษาเสร็จแล้วคุณสามารถนะคะคุณสามารถที่จะเข้าไปบอกลูกค้าได้เลยนะคะว่าคุณต้องการ พื้นที่เท่าไหร่กี่ square meter นะคะแล้วห้องแล้วก็ location ทำเลทุกอย่างนะคะแล้วสิ่งที่คุณต้องการได้แล้วก็ราคานะคะทุกอย่างเราต้องเรียนรู้ทุกอย่างนะคะแต่พื้นฐานหัวใจสำคัญสำคัญเลยนะคะสำหรับยอดนักขายเกี่ยวกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะขายบ้านหรือที่ดินและทรัพย์สินต่างๆนะคะเกี่ยวกับระบบอสังหาริมทรัพย์นะคะเพื่อนๆ คุณต้องเก่งต้อง expert เกี่ยวกับรอบรู้เกี่ยวกับระบบการแผนผังการก่อสร้างรากฐานการก่อสร้างด้วยนะคะ เพราะว่าคุณจะสามารถตอบลูกค้าได้ตรงประเด็นนะคะ ลูกค้าถามมาคุณจะต้องตอบได้ตรงประเด็นทุกประเด็นทุกประเด็นในระบบการขายระบบอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดที่คุณต้องการที่จะเป็นตัวแทนประกาศขายทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าลูกค้าถามมาคุณไม่รู้อะไรเลยนะคุณไม่รู้อะไรเลยที่จะตอบลูกค้าได้แบบไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ คุณต้องเก่งต้องชำนาญต้องช่ำชองต้องแบบต้องเรียนรู้นะคะต้องมี education นะคะต้องมี education ต้องนะคะการเรียนรู้การศึกษาทุกอย่างนะคะ โอเคนะคะก็พี่กิมขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เพราะว่าวันนี้มายืน อยู่ไซต์หน้างานนะคะหน้างานมากับอาจารย์นะคะ มาเรียนรู้ก็ เพิ่งเรียนเสร็จนะคะ พอดีเห็นแดดดีๆนะคะ ก็เลยออกมาไลฟ์ให้ออกมา พูดคุยนะคะ เจรจากับน้องๆทุกคนแล้วก็มาให้ความรู้กับน้องๆทุกคนนะคะ เกี่ยวกับ ยอดนักขายนะคะ คุณต้องการเป็นยอดนักขายมือเพชรระดับมืออาชีพนะคะ เกี่ยวกับระบบอสังหาริมทรัพย์ทุกอย่างนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับรากฐานเกี่ยวกับระบบการก่อสร้างทุกอย่างนะคะการก่อสร้างการออกแบบดีไซน์ construction นะคะ architecture ทุกอย่างคุณจะต้องรู้นะคะ รอบรู้ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ก่อนที่จะลงมือเป็นนักการขาย และคุณสามารถตอบลูกค้าได้เลยนะคะว่าลูกค้าต้องการซื้อบ้านแบบนี้แบบนี้แบบนี้ซื้ออาคารพาณิชย์แบบนี้แบบนี้ซื้อ อพาร์ตเมนต์แบบนี้แบบนี้ในรูปแบบนี้คุณสามารถตอบลูกค้าได้เป๊ะๆๆๆๆเลยนะคะ นี่นะคะพี่คิมอยากให้ข้อความให้ข้อคิดเห็นนะคะพี่คิมอยากให้ข้อคิดเห็นเกี่ยวกับยอดนักขายเกี่ยวกับระบบอสังหาริมทรัพย์นะคะ น้องๆหลายร้อยคนหลายล้านคนนะคะน้องๆหลายล้านคนนะคะที่เป็นนักขายเกี่ยวกับระบบอสังหาริมทรัพย์ แต่ไปไม่รอดนะคะขายไม่ออกขายไม่ได้ไปไม่รอดเพราะสะดุดนะคะ หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะคะ อาจารย์พี่คิมบอกว่าถ้าคุณต้องการนะคะปรมาจารย์นะคะปรมาจารย์อาจารย์ของพี่คิมนะคะที่ทำเกี่ยวกับ การขายเกี่ยวกับตลาดอสังหาริมทรัพย์ อพาร์ตเมนต์คอนโดแมนชั่นทุกอย่างนะคะ ที่นี่ที่ยุโรปนะ นะคะอาจารย์พี่คิมนะบอกไว้เลยว่าถ้าคุณต้องการเป็นนักขายระดับมือเพชรคุณจะต้องเรียนรู้พื้นฐานเกี่ยวกับระบบการก่อสร้างทุกชนิด คุณจะต้องศึกษา คุณจะต้องเรียนรู้ คุณจะต้องค้นคว้าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เพราะว่าถ้าคุณไม่มีความรู้ทางด้านเกี่ยวกับ ระบบการก่อสร้างนะคะแผนผังการก่อสร้างทุกอย่าง คุณไม่มีความรู้ในด้านนี้เลยนะคะคุณไม่สามารถน้องๆไม่สามารถที่จะตอบลูกค้าได้เลยว่า จุดประสงค์ของลูกค้าเขาต้องการ ตึกนี้อาคารนี้อพาร์ตเมนต์หลังนี้ จุดนี้คอนโดนี้แมนชั่นนี้นะคะเขาต้องการแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เราจะต้องตอบให้ตรงประเด็นทุกทุกทุกอย่างนะคะแล้วว่าเราสามารถปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะคะ วันนี้พี่คิมมาให้ข้อมูลนะคะ มาให้ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับน้องๆทุกคนที่เป็นนักการขายในตลาดอสังหาริมทรัพย์นะคะ มาให้ข้อมูลทุกๆคนนะคะ โอเคเนาะ แค่นี้นะ เจอกันค่ะ โอเค เจอกันค่ะ